สบายดียามเช้าทุกคน บันยากาศ ออเดอร์เต็ม มื้อนี้ลูกชายว่ามาช่วยแม่ล้างผักสลัดทุกคนเอ้ย ออเดอร์เต็มมื้อนี้ 15 กิโล มื้อนี้ได้จักแสนแล้วลูก
200,000.
<laughs> ได้ 200,000 เห็นปะ <laughs> นี่เนาะ เฮามาล้างใส่อ่างนี่เนาะ โอ้ บันยากาศยามเช้า พู้น ลูกชายกลางก็กำลังผิงไฟอยู่คักๆ เพิ่นว่าเนาะ บรรยากาศสวนเฮายามเช้าๆ แดดกำลังออกทุกคนเลย 6 โมงปลาย พู้น แม่บ้านเพิ่นก็กำลังคุ้นเคี้ยว ผักก็อยากขาย เวียกก็อยากเฮ็ด ลูกก็อยากเอา ป๊อ มีแต่เวียกทุกคนเลย ได้เท่าใดแล้วมื้อนี้
โอ้
ไปตลาด
มื้อเช้านี้นะ ได้ 800,000 ปลายได้
โอ้ ได้เงิน 800,000 เพิ่นว่ามื้อนี้ ยิ้มเป้ย เพิ่นว่า ยังออเดอร์อีกได้นี่ ออเดอร์อีก 10 ปลายกิโลสลัดเนาะ โล 25,000 กีบเนาะ ยังมีออเดอร์ผักบั่วอีกมื้อนี้เนาะ นี่เนาะ ผักบั่วกะตัดผักบั่วเนาะ อันนั้นกะผักบั่วเนาะ ออเดอร์เกียม
5 โลละ
บรรยากาศยามเช้าๆ ทุกคนนี่
เอาลูกจะเฮ็ดไหม
เอาลูก
สวนของเฮา
ถอกใส่เลยเนาะ
นี่เนาะ ลูกชายเพิ่นก็ดื้ออยู่นี่ ลูกชายกลางนี่ โอ้ อ้ายใหญ่เพิ่นก็ช่วยพ่อนี่ เฮ็ดหยังนี่ลูก
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก ช่วยไผ
ช่วยพ่อแม่
ช่วยพ่อแม่ โอ้ สมเชย สมเชย เอาปรับหมากซาวดู บ่เอาหมาก 10 นี่ เอาหมากซาวเลยนี่ <laughs> มื้อนี้ได้ขายผักหลาย ยิ้มเปิ้นๆ เลยเนาะ มื้อนี้เนาะ <laughs> อ่ะ พาชมบรรยากาศตัดผักทุกคนเลย ล้างผักเกียมส่งแม่ค้า ไปฮอบสองได้นี่นะเนาะ ฮอบแรกก็ไปส่งเพิ่นแล้ว บ่พอกัน สั่งอีก ฟ้าวกลับมาตัดอีกทุกคนเลยเนาะ